สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่วันนี้พบกับหมอปัณฑิตานะคะ ในส่วนหัวข้อวันนี้หมอจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของโรคตาแดงในเด็กนะคะ โรคตาแดงเนี่ยก็จะเป็นโรคที่จะเจอได้ในเด็กในทุกช่วงทุกวัยค่ะ ตั้งแต่เด็กแรกเกิดยันเด็กโตหรือว่าเป็นวัยรุ่นหรือแม้กระทั่งผู้ใหญ่เองก็สามารถที่จะเป็นโรคตาแดงได้นะคะ วันนี้หมอจะมาอธิบายว่าโรคตาแดงเนี่ยมันเกิดได้จากสาเหตุอะไรบ้าง แล้วก็รวมถึงวิธีการดูแลเบื้องต้น การรักษาแล้วก็วิธีการป้องกันค่ะ ค่ะโรคตาแดงนะคะมันก็คือโรคที่มีการอักเสบของเยื่อบุตาขาวในดวงตาของเรานะคะ ปกติในตาของคนเรามันก็จะมีทั้งตาขาวแล้วก็ตาดำนะคะ คราวนี้ส่วนของตาขาวเนี่ยมันก็จะมีเส้นเลือดฝอยมาหล่อเลี้ยง คราวนี้เวลาที่มันเกิดการอักเสบของตาขึ้นเนี่ยส่วนของเส้นเลือดฝอยตรงตาขาวมันจะขยายขนาดขึ้นนะคะ มันก็เลยทำให้แบบมีการเหมือนกับเป็นสีแดงมากขึ้น ก็เลยดูว่าตาขาวอ่ะมันกลายเป็นสีแดง คราวนี้ถ้าเวลาที่ตาขาวกลายเป็นสีแดงเนี่ยคือมันเป็นภาวะไม่ปกติและแสดงว่ามีการอักเสบของเยื่อบุตาขึ้นนะคะ คราวนี้สาเหตุเนี่ยของการที่มีเยื่อบุตาอักเสบหรือว่าตาแดงเนี่ยค่ะมันก็คือเกิดได้จากทั้ง การติดเชื้อรวมถึงแบบสาเหตุอื่นๆที่ไม่ใช่การติดเชื้อนะคะ ซึ่งเดี๋ยวหมอจะกล่าวในหัวข้อต่อไปค่ะ สาเหตุของโรคตาแดงนะคะ ในส่วนของที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการติดเชื้อเนี่ย เชื้อโรคที่จะทำให้เกิดตาแดงได้นะคะ ก็จะมีทั้งเชื้อไวรัส เชื้อแบคทีเรียเนาะ ซึ่งจะเจอบ่อย รองลงมาก็จะเป็นพวกเชื้อราหรือว่าพวกพยาธินะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเจอน้อยเนาะ คราวนี้อีกส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นสาเหตุอื่นๆนะคะ ที่ไม่ใช่การติดเชื้อนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ภูมิแพ้ ภูมิแพ้ตาเนาะ ซึ่งแบบเคยได้ยินกันเนาะ แบบเวลาเป็นแบบภูมิแพ้ขึ้นตา ตาแดงคันตานะคะ อันนี้ก็ทำให้เกิดตาแดงได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งแบบตรงเนี้ยมันก็จะเจอได้บ่อยในกลุ่มที่เป็นตาแดงที่ไม่ได้เกี่ยวกับการติดเชื้อนะคะ แล้วก็สาเหตุอื่นๆที่ไม่ใช่การติดเชื้อเนี่ยที่ยังเจอได้ในเด็กๆเนี่ยก็คือในเรื่องของการที่สัมผัสกับสารเคมีอาจจะโดนแบบสิ่งที่เกิดการระคายเคืองก็ทำให้เกิดตาแดงอักเสบขึ้น หรือว่าอาจจะเป็นพวกแบบอุบัติเหตุนะคะ อย่างเช่นแบบมีฝุ่นละอองเข้าตา หรือว่าเศษดิน เศษหินอะไรกระเด็นเข้าตา พวกนี้ก็ทำให้เกิดภาวะของตาแดงได้เหมือนกันค่ะ ต้องบอกก่อนว่าโรคตาแดงนะคะที่เป็นเกี่ยวกับพวกการติดเชื้อเนี่ยคือมันจะมีกลุ่มติดเชื้อกับกลุ่มไม่ติดเชื้อเนาะกลุ่มที่ไม่ติดเชื้อเนี่ยมันก็จะเจอได้ในแบบเกือบจะทุกสถานการณ์เลยนะคะ อย่างเช่นแบบอาจจะเป็นแบบตามสนามเด็กเล่นเล่นกับเพื่อนแล้วแบบบังเอิญดินหรือว่าฝุ่นหรือว่าสิ่งของอะไรเงี้ยกระเด็นเข้าตาพวกเนี้ยก็เจอได้นะคะ หรือว่าจะเป็นพวกภูมิแพ้ขึ้นตาภูมิแพ้ขึ้นตาเนี่ยก็คืออาจจะเด็กมีประวัติเป็นภูมิแพ้อยู่แล้ว แล้วก็อาจจะไปโดนฝุ่นโดนลมนะคะ โดนควัน อันนี้ก็เกิดอาการแบบแพ้ขึ้นตาก็จะแดงแล้วก็มีการคันตานะคะ ซึ่งก็จะเจอได้ในหลากหลายสถานที่ แต่ถ้าเป็นในกลุ่มของเรื่องของการติดเชื้อที่ทำให้เกิดตาแดงเนี่ยค่ะ มักจะเจอในช่วงฤดูฝนเนาะ ช่วงที่ฝนตกเนาะ เพราะว่าเหมือนกับเขาบอกว่าในช่วงแบบฤดูฝนเนี่ยมันเป็นช่วงที่แบบก่อเกิดเชื้อได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นเชื้อหลายๆตัวหรือหวัดเวิร์ดเอยอะไรหลายๆอย่างเนี่ยก็จะเกิดในช่วงฤดูฝนรวมถึงเรื่องโรคตาแดงด้วยนะคะ เชื้อตาแดงก็เกิดในช่วงฤดูฝนเหมือนกันคราวนี้แหล่งที่มันจะเจอการติดเชื้อตาแดงที่เกิดการติดเชื้อได้เนี่ยก็คืออย่างเช่นแบบแหล่งที่เป็นเนอร์เซอรี่โรงเรียนนะคะ หรือว่าเป็นแบบสถานรับเลี้ยงเด็กเนาะเพราะแหล่งเนี้ยคือเป็นแหล่งที่แบบเด็กรวมกันอยู่เยอะนะคะ เวลาเด็กรวมกันอยู่เยอะเด็กคนนึงติดเชื้อมาก็จะแพร่เชื้อให้เด็กคนที่2คนที่3คนที่4ได้ง่ายนะคะ โดยการที่แบบการแพร่เชื้อเนี่ยง่ายมากเลย โดยผ่านทางเสื้อผ้า ผ้าเช็ดตัว ผ้าอ้อมนะคะ โดยแบบใช้พวกข้าวของร่วมกันเนี่ยก็สามารถที่จะแบบติดเชื้อผ่านกันได้ค่ะ โรคตาแดงนะคะสามารถเจอได้ตั้งแต่ในเด็กแรกเกิดเลยตั้งแต่ทารกเลยนะคะจนถึงเด็กโตเลย แต่ว่าลักษณะของการสาเหตุแล้วก็ลักษณะเนี่ยมันก็จะต่างกันนะคะ ในส่วนของเด็กแรกเกิดเนี่ยมันมักจะเกิดจากการที่แบบติดเชื้อผ่านทางช่องคลอดของแม่นะคะ ที่แบบแม่มีการติดเชื้ออยู่เนาะซึ่งอาการเนี่ยถ้าเป็นในเด็กทารกแรกเกิดแล้วมีตาอักเสบหรือว่าตาแดงเนี่ยมันจะค่อนข้างรุนแรงนะคะ คือตาจะบวมแดงขี้ตาจะเป็นแบบสีเขียวเหลืองนะคะแล้วก็บางคนเนี่ยน้ำตาก็จะไหลออกมาเป็นเลือดเลยก็มีเหมือนกันเนาะแต่ถ้าเป็นในเด็กโตนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเกิดจากการติดเชื้อด้วยตัวเองเนาะก็อาจจะแบบไปติดเชื้อจากเพื่อนที่แบบเพื่อนเป็นตาแดงอยู่แล้วไปเล่นกันติดเชื้อมาก็แบบเป็นพวกกลุ่มของเชื้อไวรัส หรือว่าพวกเชื้อแบคทีเรียก็ได้บางทีแบบเพื่อนคนนึงเป็นขี้ตาป้ายตาแล้วก็แบบไปจับไปเล่นกันป้ายอีกคนนึงกันไปกันมานะคะ ก็ติดกันได้นะคะ ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดเป็นในเด็กโตเนี่ยมันมักจะมีร่วมกับอาการไข้หวัดค่ะ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือจะเป็นกลุ่มที่แบบสัมผัสพวกของระคายสิ่งระคายเคืองนะคะ ก็จะเจอได้ในเด็กโตเนาะอย่างเช่นแบบอาจจะแบบไปวิ่งเล่นดินเข้าตาทรายเข้าตาฝุ่นเข้าตาเกิดอาการแบบระคายเคืองแล้วก็ตาแดงได้นะคะ รวมถึงอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่เป็นภูมิแพ้ตาเนาะกลุ่มภูมิแพ้ตาเนี่ยมักจะเป็นในเด็กที่แบบโตมาหน่อยนึงนะคะ โดยที่แบบอาการก็คือจะมีอาการคันตาขยี้ตาน้ำตาไหลนะคะ ร่วมกับแบบอาจจะไปสัมผัสพวกฝุ่นหรือว่าควันมาก่อนแล้วเกิดอาการแพ้ได้ค่ะ ค่ะในกลุ่มของโรคตาแดงที่เกิดจากการติดเชื้อไวรัสนะคะ มันมักจะเกิดพร้อมกับอาการของไข้หวัดเนาะก็คือ พวกเกี่ยวกับการระบบติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนบนนะคะ อาการมันก็คือนอกจากว่าตาจะแดงแล้วเนาะเด็กก็จะมีอาการแบบไอ น้ำมูกไข้นะคะ น้ำตา ตาก็จะแดงเนาะตรงเยื่อบุตาขาวก็จะแดงแล้วก็อาจจะมีน้ำตาไหลได้อาจจะมีแพ้แสงได้นะคะในส่วนของเด็กพวกที่เป็นกัดติดเชื้อไวรัสเนี่ยจะดูง่ายๆเลยคือมันจะดูตาแดงๆแล้วแบบเหมือนจะเด็กจะหยีตาตลอดเหมือนแบบสู้แสงไม่ได้เหมือนจะแบบแสบตานะคะแล้วก็ขี้ตามันมักจะเป็นสีใสๆหรือว่าเป็นน้ำตาส่วนใหญ่นะคะส่วนใหญ่มักจะไม่ได้แบบเป็นเขียวเป็นเหลืองเนาะแล้วก็กลุ่มเนี้ยก็คือเชื้อที่เจอบ่อยก็ได้แก่กลุ่มเชื้ออะดีโนไวรัสนะคะซึ่งการรักษาในกลุ่มของการติดเชื้อไวรัสและเกิดเยื่อบุตาอักเสบเนี่ยก็จะเป็นการรักษาแบบประคับประคองอาการนะคะก็คือให้ทานยาลดไข้ลดน้ำมูกมีการเช็ดทำความสะอาดขี้ตานะคะซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอาการก็จะดีขึ้นภายใน 1-2 อาทิตย์ค่ะ ตาแดงที่เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียนะคะจะแตกต่างกับเชื้อไวรัสนิดนึงก็คือลักษณะเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีเรื่องของไข้หวัดมาก่อนนะคะก็คืออยู่ๆก็จะแบบตาแดงบวมแล้วก็ขี้ตาเยอะมากขี้ตาจะเป็นแบบสีเขียวสีเหลืองเลยเนาะแล้วก็ตาก็จะบวมมากนะคะลักษณะส่วนมากแล้วมันมักจะเป็นแบบในเด็กที่แบบเด็กโตเนาะซึ่งแบบตรงนี้ก็คือเชื้อที่ทำให้เกิด เยื่อบุตาอักเสบจากเชื้อแบคทีเรียเนี่ยในเด็กโตก็คือพวกกลุ่มเชื้อ Strep pneumococcus นะคะหรือว่าพวกกลุ่ม H Haemophilus influenza นะคะซึ่งการรักษาเนี่ยก็จะเป็นการให้ยาปฏิชีวนะร่วมกับการแบบดูแลรักษาเรื่องความสะอาดของดวงตาอาจจะมีการให้ยาหยอดตายาป้ายตานะคะอันนี้อีกกลุ่มหนึ่งที่เกิดการติดเชื้อแบคทีเรียได้ที่ตาก็คือในกลุ่มของเด็กที่เป็นเด็กทารกแรกเกิดเบบีเลยหลังคลอดเนาะซึ่งตรงนี้ก็คือเขาติดเชื้อมาจากผ่านทางช่องคลอดของคุณแม่ที่มีเชื้อนี้อยู่แล้วนะคะคราวนี้คือเราก็จะต้องระวังให้เป็นอย่างมากเลยเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นการติดเชื้อในเด็กทารกเนี่ยมันจะทำลายกระจกตาได้นะคะคือเชื้อมันจะรุนแรงไม่เหมือนแบบเด็กโตมาหน่อยเงี้ยเราแบบพอมีภูมิคุ้มกันอยู่แล้วพอที่จะดูแลได้แต่เด็กเล็กเนี่ยคือถ้าขี้ตามีตาอักเสบขึ้นมาเนี่ยมันโอกาสที่มันจะเข้าไปที่กระจกตาทำให้เกิดการสูญเสียการมองเห็นได้นะคะดังนั้นหากน้องทารกเนี่ยมีขี้ตาหรือว่าลักษณะของตาบวมแดงนะคะอย่าทิ้งไว้ควรจะต้องรีบพาไปพบแพทย์ค่ะ อันแรกเลยนะคะเรื่องของภูมิแพ้ตานะคะหรือว่าเยื่อบุตาอักเสบจากภูมิแพ้อันนี้นะคะก็คือจากชื่อโรคมันก็บอกอยู่แล้วว่าจะต้องมีเรื่องของภูมิแพ้มาก่อนเนาะตาเลยอักเสบขึ้นนะคะจะพบโรคนี้จริงๆพบได้บ่อยนะคะในเด็กแล้วก็สามารถพบร่วมกันกับพวกโรคภูมิแพ้จมูกได้อย่างเช่นเด็กแบบเป็นภูมิแพ้จมูกไปตรวจแล้วคุณหมอบอกว่าเป็นภูมิแพ้จมูกนะก็มีโอกาสที่จะเป็นภูมิแพ้ตาได้เหมือนกันนะคะหรือว่าเด็กที่มีเป็นแบบเรื่องของหอบหืด หอบบ่อยต้องพ่นยาอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าแบบเวลาไม่สบายหอบ หรือว่าเวลาแบบไปออกกำลังกายแล้วหอบอะไรเงี้ยก็มีโอกาสเป็นภูมิแพ้ตาได้เหมือนกันนะคะ หรือกลุ่มเด็กที่มีลักษณะของเป็นผื่นภูมิแพ้ผิวหนังนะ โรคยอดฮิตก็คือโรค atopic dermatitis นะคะ เป็นผื่นภูมิแพ้ผื่นแห้งๆที่ผิวหนังเนาะต้องทายาอะไรอย่างเงี้ยรักษานะคะ ตอนเด็กๆเนี่ยโตมาหน่อยก็มีโอกาสเป็นภูมิแพ้ขึ้นตาได้เหมือนกันนะคะ อันนี้มันเกิดจากอะไรภูมิแพ้ตาก็คือเกิดจากการที่เยื่อบุตาของคนเราเนี่ยคือตาขาวเนี่ยมันมีการตอบสนองต่อสารภูมิแพ้มาก แล้วก็รุนแรงมากกว่าคนปกติ คือคนปกติที่ไม่ได้เป็นภูมิแพ้เวลาโดนฝุ่นโดนควันก็ดูจะแสบเล็กน้อย แต่ไม่ได้ถึงขั้นเป็นเยอะ แต่เด็กที่เป็นภูมิแพ้อยู่แล้วเนี่ยเขาจะตอบสนองแรงและดูเร็วกว่าคนที่ไม่เป็น ก็คือสมมุติไปโดนฝุ่นด้วยกันเนี่ย เด็กที่เป็นภูมิแพ้ ขึ้นตาเนี่ยมันก็จะดูแบบตาแดงทันทีเลยเทียบกับอีกคนนึงไม่เป็นอะไรก็แค่คันตาขยี้ตาเล็กน้อย แต่คนที่แบบ มีความเป็นภูมิแพ้อยู่แล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นตาง่าย ก็จะดูแบบตาอักเสบตาแดงขึ้นง่ายกว่าเด็กแบบเด็กคนอื่นๆ เด็กปกตินะคะ อันนี้เด็กที่เป็นโรคภูมิแพ้ตาเนี่ยลักษณะคือจะมีอาการคันตาคือขยี้ตาเลยนะเวลาพอโดนฝุ่นโดนลมเงี้ยขยี้คันตานะคะ แล้วก็กระพริบตาบ่อย จะกระพริบตาปิ๊บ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 บ่อยนะคะ แล้วก็ดูกระพริบแบบแรงเหมือนกับมันมีอะไรเหมือนระคายเคืองตาอยู่ตลอดนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นมากๆเนี่ยมันจะมีการแพ้แสงได้เนาะเพราะไปขยี้เยอะมันก็เลยอักเสบนะคะ ตายิ่งอักเสบขึ้นก็จะแบบมีแพ้แสงน้ำตาไหลตาแดง แล้วก็แสบตาร่วมด้วยนะคะ จริงๆแล้วเขาพบว่าสิ่งที่ทำให้เกิดภูมิแพ้ตามากที่สุดก็คือไรฝุ่นเนาะแล้วก็พวกฝุ่นแมลงสาบเกสรดอกไม้ แล้วก็พวกฝุ่นจากพวกหญ้าวัชพืชขนสัตว์นะคะ พวกนี้ก็คือจะเกิดเป็นสารภูมิแพ้ที่ทำให้เด็กกลุ่มที่เป็นภูมิแพ้ตาเนี่ยเวลาไปสัมผัสแล้วเนี่ยจะแพ้ได้บ่อยเพราะฉะนั้นต้องหลีกเลี่ยงนะคะ ถ้าเกิดว่าน้องเป็นภูมิแพ้อยู่เนาะ คราวนี้ในเรื่องของอุบัติเหตุแล้วก็สารระคายเคืองนะคะ ที่ทำให้เกิดตาแดงได้เนี่ยก็คือ ลักษณะก็คือเหมือนกับว่าเราไปโดนสารเคมีบางอย่าง หรือว่ามีอุบัติเหตุบางอย่าง แล้วอยู่ๆก็ตาแดงขึ้นมานะคะ อย่างเช่น ง่ายๆเลยเจอบ่อยสบู่เข้าตาเวลาสบู่เข้าตาแล้วแบบแสบตาเนาะสบู่มันมีความเป็นกรดเป็นด่างใช่ไหมคะมันก็เข้าตาปุ๊บก็ รู้สึกแสบตาคันตาก็จะ มีการแพ้ตาก็จะแดงได้เวลาหลังอาบน้ำมาพอสบู่เข้าตาพอออกมาจากห้องน้ำปุ๊บตาแดงเลยอย่างนี้ก็มีเนาะหรือว่าแชมพูเข้าตาเวลาสระผมแชมพูเข้าตาแสบตาตาแดงหลังสระผมเสร็จอันนี้ก็เป็นได้นะคะหรือว่าอาจจะเกิดจากอุบัติเหตุได้เนาะอย่างเช่นแบบเล่นกันไม่ทันระวังนะคะแล้วแบบมือเผลอเล่นกันแหย่กันไปแหย่กันมามือไปจิ้มเข้าตาอย่างเงี้ยก็เกิดตาแดงได้นะคะหรือว่าถือดินสออยู่เล่นกันไปหยอกกันมาดินสอจิ้มตาอันนี้ก็มีเหมือนกันนะคะก็ทำให้เกิดตาแดงได้เพราะฉะนั้นคือคงต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุแล้วก็สารก่อระคายเคืองพวกนี้นะคะ อันสุดท้ายก็คือเรื่องของท่อน้ำตาอุดตันนะคะท่อน้ำตาอุดตันก็ทำให้เกิดตาอักเสบได้เหมือนกันนะคะคราวนี้ท่อน้ำตาอุดตันเนี่ยมันจะเป็นโรคที่ เจอบ่อยในเด็กช่วงก่อน 1 ปีนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกทารกแรกเกิดเนี่ยมักจะเป็นนะคะ ลักษณะของท่อน้ำตาอุดตันก็คือตาเด็กอ่ะมันจะดูแบบเหมือนกับมีน้ำตาคลอเอ่อๆตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยพอน้ำตามันเอ่อๆเนี่ยน้ำตามันโดนกับอากาศข้างนอก มันก็เลยทำให้เป็นขี้ตาขึ้นมา สีขี้ตามันก็อาจจะเป็นแบบสีเหลืองได้หรือว่าสีขาวได้ แต่มันมักจะไม่ค่อยเขียวนะคะ แล้วก็ลักษณะเด็กเนี่ยบางคนก็จะมีแบบฟึดฟัดเหมือนคัดจมูกร่วมด้วยได้นะคะ เพราะว่ามันจะมีท่อต่อท่อน้ำตาเนี้ยมันจะอยู่ระหว่างหัวตามันจะเป็นเส้นลงมาต่อที่จมูกนะคะ แล้วมันจะมีพังผืดเล็กๆกั้นอยู่นะคะ อันนี้ตรงเนี้ยปกติในคนเราทั่วไปอะพังผืดเนี้ยมันหายไปแล้วเด็กโตไม่มีแล้วพังผืดนี้ เพราะฉะนั้นเวลาที่แบบมีน้ำตามันก็จะผ่านท่อผ่านตรงหัวตาลงมาที่จมูก แล้วก็เป็นน้ำมูกไหลออกมาอันนี้เนาะก็แต่ว่าเด็กเล็กๆอะค่ะ คือท่อเนี้ยมันยังแบบมีพังผืดขวางอยู่ มันก็เลยทำให้เวลาที่มีน้ำตาออกมา น้ำตามันไม่ไหลลงจมูก ไม่พ่นออกมาเป็นน้ำมูก แต่มันยังคลออยู่ในตาอยู่ตลอดอะค่ะ ก็เลยทำให้รู้สึกเหมือนตาเอ่อๆแล้วพอน้ำตาโดนอากาศก็เลยกลายเป็นขี้ตาขึ้นมา แล้วเป็นมากๆเนี่ยมันก็จะเกิดตาแดงตาอักเสบได้นะคะ ตรงนี้วิธีการดูแลเบื้องต้นก็คือต้องนวดหัวตานะคะ อย่างถูกวิธีนะคะ ก็จะสามารถที่จะรักษาเรื่องของท่อน้ำตาอุดตันได้ค่ะ หากว่าเรามีตาแดงแล้วเนี่ยก็คือต้องไปพบหมอนะคะ แล้วไปพบคุณหมอคุณหมอทำอะไรคุณหมอไม่ได้แลบลิ้นใส่เราเนาะไม่หายตาแดง แต่ว่าคุณหมอก็จะตรวจดู จะต้องแบบ ถ่างตาดูก่อนเนาะว่าเป็นตรงไหน ตาแดงตรงไหน ตรงเยื่อบุตาขาวหรือเข้าตาดำแล้ว กระจกตามีรอยแผลหรือเปล่านะคะ ร่วมกับอาจจะต้องเอาขี้ตามาตรวจดูเชื้อร่วมกับการเพาะเชื้อนะคะ เพื่อดูว่ามันคือเชื้ออะไรเราจะได้ให้ยารักษาถูกนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดในรายที่เป็นเด็กทารกที่แบบอาการรุนแรงมากๆเนาะอย่างเช่นแบบติดเชื้อจากช่องคลอดแม่เนี่ย อันนี้ก็อาจจะต้องมีการแบบตรวจเลือด เพาะเชื้อในเลือดร่วมด้วยกับการนอนโรงพยาบาลเพื่อให้ยาฆ่าเชื้อด้วยนะคะ หากเป็นการติดเชื้อที่เกิดจากเชื้อไวรัสนะคะ การรักษาเรื่องของตาแดงเนี่ยก็จะเป็นการรักษาแบบประคับประคองอาการเนาะในกลุ่มไวรัสเนี่ยเกือบทุกโรคเลยคือการรักษาประคับประคองอาการคือพูดง่ายๆคือไม่ได้มียาฆ่าเชื้อหรืออะไรมาฆ่ามันเดี๋ยวจะหายเองนะคะ เพียงแต่ว่าเราก็ต้องประคับประคองร่วมกับเรื่องของการรักษาความสะอาดนะคะ เรื่องของการเขาเรียกว่าเทคนิคการเช็ดตาเขาเรียกว่า eye hygiene เนาะก็คือทำความสะอาดตานะคะ แล้วก็อาจจะมีการให้หยอดน้ำตาเทียมนะคะ เพื่อที่จะแบบให้หล่อลื่นจะได้ลดการระคายเคืองตา แต่ถ้าเกิดในกลุ่มที่เป็นการติดเชื้อแบคทีเรียเนี่ยก็จะมีการให้ยาปฏิชีวนะโดยเฉพาะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการกิน หรือว่าการหยอดการป้ายตานะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามก็คือยังร่วมกับการเช็ดทำความสะอาดตาด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของตาแดงตาอักเสบจากภูมิแพ้ตานะคะ ตรงนี้ก็เราจะต้องหา ต้นเหตุก่อนว่ามันเกิดจากอะไรเนาะถึงเป็นภูมิแพ้ตาเพื่อเราจะได้หลีกเลี่ยงให้ถูกนะคะแล้วก็ร่วมกับการรักษาเนี่ยก็คือจะเป็นการให้ยาทานยาแก้แพ้กินนะคะในบางรายที่แบบมีการรุนแรงมากเนี่ยก็อาจจะต้อง นอนโรงพยาบาลเพื่อให้ยาทางน้ำเกลือยาลดอักเสบอะไรพวกนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็น พวกลักษณะของแบบภูมิลักษณะจากอุบัติเหตุนะคะหรือว่าสารระคายเคืองเนี่ยจริงๆเราก็จะต้องไปพบแพทย์นะคะเพื่อตรวจดูว่ามันมีแบบลักษณะของกระจกตาเป็นแผลหรือว่ามีลักษณะอักเสบเข้าไปในตาดำอะไรหรือยังนะคะแล้วก็คุณหมอก็จะแบบมีการแบบตรวจดูโดยเฉพาะร่วมกับมีการถ้าเจอสิ่งแปลกปลอมที่เข้าไปในตาแล้วทำให้ตาแดงหรือตาอักเสบก็จะมีการเอาสิ่งแปลกปลอมนั้นออกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะการรักษาของผู้อุบัติเหตุหรือสารระคายเคืองแต่ถ้าเกิดเป็นท่อน้ำตาอุดตันนะคะแล้วก็ตาแดงขึ้นอันนี้นะคะก็จะมีการนวดหัวตานะคะเพื่อที่จะเปิดท่อน้ำตานะคะร่วมกับการทำความสะอาดตาอย่างถูกวิธีนะคะแล้วก็บางคนเนี่ยก็อาจจะแบบให้ยาพวกยาหยอดหรือยาป้ายตาถ้าในกรณีที่แบบมีการติดเชื้อร่วมด้วยค่ะ การทำความสะอาดตาของเด็กนะคะคืออันนี้ใช้วิธีนี้ได้ตั้งแต่เด็กเล็กจนถึงเด็กโตเลยนะคะวิธีการก็คืออันดับแรกเลยเนี่ยคนที่จะเช็ดตาให้ต้องล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะล้างมือถูมืออะไรให้สะอาดตัดเล็บอะไรให้สะอาดก่อนนะคะเสร็จแล้วเนี่ยเราจะใช้สำลีก้อนกลมๆนะคะชุบกับน้ำต้มสุกนะคะที่ทิ้งไว้ให้เย็นแล้วพอชุบเสร็จแล้วเราก็บีบรีดออกให้มันแบนๆเหมือนกับจะหมาดๆนิดนึงแต่ให้แบนๆนะคะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเช็ดตาเด็กเวลาเช็ดจะเช็ดจากหัวไปหางตานะคะเช็ดปื๊ดทีนึงนะคะเช็ดเสร็จแล้วก็ทิ้งไป ถ้าจะเช็ดอีกรอบนึงเอาก้อนใหม่ชุบน้ำต้มสุกบีบให้แบนแล้วเช็ดใหม่อีกรอบนึงปุ๊บไม่เช็ดย้อนไปย้อนมานะคะเพราะว่ามันจะทำให้มีการติดเชื้อซ้ำไปซ้ำมาได้นะคะถ้าน้องเวลาเช็ดเนี่ยถ้าเป็นเด็กโตเราอาจจะต้องบอกให้น้องหลับตานะคะเพราะว่าถ้าลืมตาขนสำลีอาจจะเข้าตาได้นะคะถ้าเกิดเวลาที่ถ้าเป็นเด็กเล็กๆเนี่ยอาจจะแบบแอบทำตอนที่แบบน้องหลับอยู่ก็จะได้แบบน้องจะได้หลับตาก็จะได้เช็ดได้ง่ายขึ้นนะคะหลังจากเช็ดเสร็จเนี่ยก็อาจจะใช้พวกผ้านะคะที่สะอาดนะคะหรือว่าอาจจะเป็นแบบสำลีก้อนใหม่ก็ได้นะคะเช็ดซับเบาๆนะคะเพื่อแบบให้แห้งค่ะอันนี้จะเป็นการทำความสะอาดตาเด็กตามช่วงวัยนะคะแล้วก็จะมีอีกอันนึงก็คือในเรื่องของการนวดหัวตาเด็ก เรื่องนวดหัวตาเด็กนี่หมอเคยพูดหลายคลิปแล้วแต่อันนี้ก็เดี๋ยวจะมาย้อนให้ฟังอีกทีนึงนะคะวิธีนวดหัวตาเด็กทำยังไงก็คือจริงๆจะแนะนำว่าให้นวดเนี่ยเช้าเที่ยงเย็นก่อนนอน4เวลานะคะรอบนึงอาจจะประมาณ20ครั้งนะคะมันก็จะรวมกันได้4 2 8เป็น80ครั้งต่อ วันจริงๆเขาบอกว่าจะประมาณ 80-100 ครั้งต่อวันนะคะเวลานวดแล้วก็จะทำให้ท่อน้ำตาเปิดนะคะเวลานวดยังไงนะคะล้างมือให้สะอาดเหมือนกันนะคะคุณแม่แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยเราจะใช้นิ้วก้อยนะคะคือต้องตัดเล็บให้สั้นเนาะแล้วก็ใช้นิ้วก้อยเราเนี่ยกดที่บริเวณหัวตานะคะกดตรงหัวตาตรงนี้นะตรงนี้เลยเสร็จแล้วก็นวดวน 1ลูดมาที่จมูกด้วยนะคะ2 3ทำอย่างนี้20ทีเสร็จแล้วใช้สำลีชุบน้ำบีบให้แบนแล้วก็เช็ดตาตามนะคะอันนี้ก็ให้ทำเช้าเที่ยงเย็นก่อนนอนนะคะมันก็จะรวมกันได้80ครั้งถ้าทำดีๆเนี่ยจริงๆประมาณสัก 3-4 วันไม่เกินอาทิตย์หนึ่งเนี่ยท่อน้ำตาน้องก็จะเปิดแล้วก็เป็นปกติค่ะ ภาวะแทรกซ้อนที่เจอได้นะคะในเรื่องของตาแดงก็คือจะมีเรื่องของกระจกตาอักเสบนะคะซึ่งตรงนี้มันเกิดจากการที่เชื้อจากเยื่อบุตาขาวมันเข้าไปที่ตาดำไปที่กระจกตานะคะคราวนี้หากกระจกตาอักเสบแล้วอาการจะมียังไงคือจะแพ้แสงนะลืมตาไม่ขึ้นเลยแสบตามากเลยเห็นแสงก็ต้องหยีตาแบบหลับตาตลอดเวลาเลยน้ำตาไหลตลอดเวลานะคะแสบมากอันนี้คือจำเป็นที่ต้องรับการรักษาอย่างเร่งด่วนนะคะเพราะว่าหากปล่อยทิ้งไว้เนี่ยจะทำให้เกิดสูญเสียการมองเห็นอย่างถาวรได้ค่ะ อันนี้มันเกิดจากการที่คุณแม่ก่อนคลอดเนี่ยมีการติดเชื้อบางอย่างนะคะเชื้อบางอย่างได้แก่เชื้ออะไรบ้างที่เจอบ่อยๆก็คือเชื้อหนองใน หนองในเนาะเชื้อคลาไมเดียนะคะแล้วก็เชื้อเริมเนาะซึ่งเชื้อพวกนี้มันจะทำให้ลักษณะของคุณแม่ที่ผิดปกติคือจะมีตกขาวที่ผิดปกตินะคะเป็นหนองเนาะหรือว่าแบบมีกลิ่นเหม็นที่ตกขาวนะคะในช่องคลอดมีกลิ่นเหม็นหรือว่าบางทีตกขาวเป็นสีเขียวสีเหลืองเลยร่วมกับบางทีอาจจะมีเป็นตุ่มเป็นผื่นขึ้นได้ที่บริเวณอวัยวะเพศนะคะอันนี้ ลักษณะของตกขาวอ่ะที่มันผิดปกติอันนี้คือมันจะออกมาจากช่องคลอดนะคะก่อนน้องจะคลอดแต่หลังจากคลอดน้องแล้วเนี่ยทารกเนี่ยเด็กก็จะมีขี้ตานะคะมีขี้ตาเหมือนหนองมีตาบวมแดงนะคะแล้วก็บางรายเนี่ยก็คือน้ำตามันจะออกมาเป็นแบบสีเลือดได้เลยเพราะว่ามันเกิดจากการที่ว่าจังหวะที่คลอดเนี่ยก็คือเหมือนกับคลูดไปกับเชื้อในช่องคลอดแม่นะคะออกมาทางช่องคลอดก็เลยติดเชื้อออกมาตาน้องก็เกิดการอักเสบขึ้นซึ่งพวกนี้มันจะไม่ได้เป็นทันทีหลังจากที่ออกมาจากช่องคลอดแม่อาจจะเวลาประมาณ3วัน5วันหรือบางคนประมาณ1อาทิตย์หรือ2อาทิตย์เนี่ยแล้วแต่โรคนะคะที่ติดเชื้อมาเนาะเพราะนั้นเด็กก็จะมีขี้ตาผิดปกติได้แต่ว่าลักษณะมันจะรุนแรงมากมันจะไม่ใช่ท่อน้ำตาอุดตันแล้วคือตาบวมแดงขี้ตาเขียวเหลืองเลยนะคะแล้วก็ตาบวมมากนะคะซึ่งตรงนี้จะต้องรีบพาไปพบแพทย์เพื่อรักษานะคะอย่างเร่งด่วนเพราะว่ามันจะมีผลต่อการมองเห็นแล้วก็ในรายที่ติดเชื้อรุนแรงมากๆเนี่ยเชื้อจากตามันจะลามเข้าไปที่สมองได้ทำให้เกิดอาการอันตรายมากเลยนะคะคราวนี้วิธีการป้องกันก็คือหากคุณแม่กำลังตั้งครรภ์อยู่เนี่ยต้องคอยหมั่นเช็คตัวเองนิดนึงว่าเรามีอะไรผิดปกติที่อวัยวะเพศหรือเปล่าหรือว่ามีลักษณะของตกขาวที่มันแบบผิดปกติไป ตกขาวเขียวเหม็นหรือเหลือง หรือว่าดูแล้วมันไม่ปกติเนี่ยก็จะต้องรีบไปพบแพทย์เพื่อรักษาป้องกันไม่ให้เกิดการติดเชื้อแก่ทารกค่ะ โรคตาแดงนะคะ หากเป็นการติดเชื้อแล้วแบบรุนแรงมากเลยเนาะมันก็จะสามารถทำให้แบบส่งผลให้เกิดในเรื่องของการมองเห็นเด็กที่ผิดปกติได้นะคะ เพราะว่าเชื้อมันจะทำลายกระจกตาเนาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นในแบบเด็กแรกเกิดนะคะ แล้วทิ้งไว้ไม่ได้รับการรักษาเนี่ยมันจะทำให้เกิดตาบอด หรือว่าสูญเสียการมองเห็นอย่างถาวรได้เลยนะคะ ในส่วนของอันอื่นสาเหตุอื่นๆที่ทำให้เกิดตาแดงเนี่ยแล้วมีผลกระทบอะไรบ้างก็คืออย่างเช่นในกลุ่มพวกของภูมิแพ้ตา เนี่ยก็คือเด็กมันจะมีอาการคันตาน้ำตาไหลนะคะแล้วก็อาจจะส่งผลให้แบบเวลาที่ภูมิแพ้ขึ้นตาทีนึงตาแดงมันทำให้แบบไปโรงเรียนไม่ได้นะก็อาจจะมีผลแบบต้องหยุดเรียนนะคะตรงนี้ก็จะรบกวนชีวิตประจำวันได้นะคะดังนั้นเนี่ยคือถ้าเกิดเป็นตาแดงก็ควรจะต้องหาสาเหตุแล้วก็รักษาค่ะ สำหรับเด็กที่เป็นโรคตาแดงนะคะเราก็ควรที่จะหยุดอยู่บ้านไม่ไปโรงเรียนเนี่ยจนกว่าจะหายตาแดงเนาะ คือจริงๆแล้วโดยเฉลี่ยเนี่ยหากเป็นเรื่องการติดเชื้อเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบบไวรัสหรือว่าแบคทีเรียนะคะอาการเนี่ยมันจะค่อยๆดีขึ้นเมื่อได้รับการรักษาประมาณ 7-14 วันเนาะดังนั้นเนี่ยคือแนะนำว่าถ้าเป็นตาแดงเนี่ยหยุดอย่างต่ำเนี่ยประมาณ1อาทิตย์นะคะหรือจนกว่าตาแดงจะหายไปนะคะแต่ว่าในรายที่เป็นอุบัติเหตุนะคะหรือว่าสารเคมีหรือว่าภูมิแพ้ตาเนี่ยก็คืออาการเนี่ยมันจะดีขึ้นเร็วกว่ากลุ่มที่เป็นการติดเชื้อเนาะเมื่อได้รับการรักษาอย่างเหมาะสมนะคะประมาณ5วัน7วันก็จะหายได้เพราะนั้นก็คือแนะนำว่าในกลุ่มอื่นที่ไม่ใช่การติดเชื้อเนี่ยอาจจะหยุดเรียนจนกระทั่งตาหายแดงก็ประมาณ 5-7 วันก็สามารถที่จะไปโรงเรียนได้ตามปกตินะคะในขณะที่อยู่ที่บ้านเนี่ยเราต้องทำยังไงบ้างก็คือหากมีน้องเล็กๆหรือมีเด็กคนอื่นอีกเนี่ยในช่วงที่เป็นตาแดงก็ควรที่จะต้องแยกข้าวของเครื่องใช้นะคะผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดหน้าเสื้อผ้าต้องแยกออกจากกันนะคะเพราะว่ามันจะส่งผ่านกันเนี่ยติดกันผ่านทางเยื่อเมือกน้ำตาได้ค่ะ คือจริงๆแล้วหากลูกเราเป็นตาแดงนะคะเราก็ควรให้ลูกเราหยุดเรียนเนาะเพราะว่าโรคนี้มันสามารถติดต่อได้กันทางน้ำตาทางขี้ตานะคะสารคัดหลั่งสัมผัสกันซึ่งในเด็กเล็กๆโดยเฉพาะเด็กอนุบาลเนี่ยบางทียังแบบมันยังไม่สามารถที่จะป้องกันกันได้เต็มที่ 100% นะบางทีอาจจะแบบขยี้ตาแล้วเผลอไปจับมือเพื่อนเล่นกันอะไรเงี้ยก็จะติดกันได้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็คือหากมีเด็กเป็นตาแดงในห้องเรียนเนี่ยมันก็มักจะลามไปหาคนอื่นๆได้ง่ายดังนั้นการที่ดีที่สุดคือหากลูกเรามีอาการตาแดงก็ควรที่จะต้องหยุดโรงเรียนนะคะจนกว่าจะหายเนาะในเรื่องของการที่เราจะสอนลูกเนี่ยก็คือในเรื่องของสุขอนามัยเรื่องของการที่ไม่ใช้ของร่วมกับคนอื่นนะคะไม่ว่าจะเป็นผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดหน้านะคะแล้วก็เน้นในเรื่องของการล้างมือนะคะก่อนกินข้าวหลังกินข้าวก่อนหลังเข้าห้องน้ำนะคะแล้วก็ไม่ทานอาหาร ไม่ใช้แก้วน้ำร่วมกับคนอื่นนะคะ แล้วก็หากมีเด็กเป็นตาแดงเนี่ยเราก็ต้องคอยสังเกตบอกลูกนะว่าแบบเนี่ยลูกถ้าเกิดลูกเห็นเพื่อนนะคะ มีตาแดงอย่าไปเข้าใกล้นะไม่งั้นเดี๋ยวหนูจะติดได้เราก็ต้องบอกลูกอย่างนี้นะคะ สอนเรื่อยๆสอนบ่อยๆค่ะ แล้วลูกก็จะเริ่มซึมซับแล้วก็สามารถที่จะป้องกันตัวเองได้เมื่อไปโรงเรียนค่ะ อันดับแรกเลยนะคะก็คือหากตาแดงตาอักเสบต้องหยุดเรียนนะคะ หรือว่าหยุดงานเนาะเพราะว่าจนกว่าจะหายแล้วก็จะต้องพักผ่อนให้มากๆงดการใช้สายตานะคะ เพราะว่าการที่เรายิ่งแบบสมมติหยุดอยู่บ้านแล้วแบบหยุดดูทีวีหยุดเล่นหยุดอยู่บ้านก็จริงแต่แบบเล่นดูทีวีเล่นอินเทอร์เน็ตดูคอมเล่นเกมเงี้ยมันก็ไม่ได้พักผ่อนสายตา ตามันก็ไม่หายง่ายเนาะจริงๆแนะนำว่าควรจะต้องแบบพักผ่อนอย่างเต็มที่พยายามหลับตาปิดตานอนเยอะๆนะคะมันก็จะช่วยได้นะคะ เรื่องของการปิดตาจำเป็นไหมคือถ้าเป็นตาแดงเนี่ยไม่ได้แนะนำให้ปิดตานะคะ แต่ถ้าหากว่าเป็นเรื่องของกระจกตาอักเสบเนี่ยบางรายก็จะมีการปิดตาได้ค่ะอันที่2ก็คือระหว่างที่มีการระบาดของโรคตาแดงอย่างเช่นในช่วงฤดูฝนนะคะเราก็จะต้องแบบหาวิธีการป้องกันนะคะ ระวังไม่ให้แบบตัวลูกเราไปสัมผัสกับเพื่อนที่แบบเป็นตาแดงนะคะ ก็จะต้องแนะนำในเรื่องของไฮยีน การรักษาความสะอาด การเน้นล้างมือด้วยสบู่บ่อยๆนะคะ สอนลูกเวลาคันตาอย่าขยี้ตานะคะ เพราะว่าเชื้อโรคอาจจะเข้าตาได้ตาอักเสบได้เนาะ แล้วก็พยายามไม่ให้ลูกเนี่ยเข้าใกล้กับเพื่อนคนอื่นที่เป็นตาแดงหรือว่ารู้สึกว่าเพื่อนไม่สบาย อย่างเช่นเพื่อนแบบตาแดงอยู่หรือเพื่อนไอน้ำมูกก็ตาม แล้วก็ต้องบอกลูกว่าอย่าเข้าใกล้นะ พยายามอยู่ห่างๆไว้ เพราะไม่งั้นเราอาจจะติดเชื้อแล้วไม่สบายแบบเขาได้นะคะ แล้วก็เรื่องของการงดการใช้ข้าวของร่วมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดหน้าเสื้อผ้านะคะ หมอนแก้วน้ำจานชามอะไรก็ต้องพยายามแยกนิดนึงนะคะ ก็ต้องบอกลูกไว้นะคะแล้วก็อันสุดท้ายก็คือเรื่องของการงดเล่นน้ำในสระว่ายน้ำนะคะ อันนี้ค่อนข้างสำคัญนิดนึง เพราะว่าหากเป็นตาแดงไม่ควรจะเล่น ไม่ควรลงไปว่ายน้ำนะคะ เพราะมันจะทำให้เกิดการแพร่กระจายเชื้อได้นะคะ คือเชื้อจากตาเราเนี่ยเวลาพอเราลงน้ำปุ๊บเนี่ยขี้ตาแล้วก็กระจายกันอยู่ในสระคนอื่นเล่นกันนะคะ ก็จะสามารถติดได้ เพราะฉะนั้นก็คือควรจะหลีกเลี่ยงการเล่นน้ำหรือว่าเล่นในสถานที่ที่เป็นแหล่งชุมชนนะคะสำหรับคนที่เป็นตาแดงค่ะ สำหรับวันนี้นะคะในเรื่องของโรคตาแดงนะคะจริงๆก็เป็นโรคที่เจอได้บ่อยเหมือนกันเนาะในเด็กแต่ว่าโรคนี้มันก็จะมีตั้งแต่ความรุนแรงน้อยไปยันถึงความเป็นรุนแรงมากเลยนะคะยังไงก็ตามในเรื่องของการป้องกันเนี่ยดีที่สุดก็คือเรื่องของการรักษาสุขอนามัยนะคะไม่ขยี้ตาเนาะเน้นล้างมือแยกเข้าของเครื่องใช้จากคนอื่นนะคะก็จะเป็นวิธีการป้องกันที่ดีที่สุดสำหรับในทุกๆโรคนะคะทั้งโรคตาแดงโรคติดเชื้อหลายๆโรคเนี่ยก็ป้องกันได้โดยวิธีนี้ทั้งนั้นค่ะวันนี้ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ท่านใดชอบคลิปนี้รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะคะเพื่อได้มีคลิปดีๆต่อมาเรื่อยๆค่ะวันนี้หมอขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย